สวัสดีค่ะบ้านใครนะคะ มีตะกร้าขนมจีนแบบนี้บ้างคะที่บ้านดาวก็มีค่ะ ไม่เคยทิ้งเลยนะคะสำหรับตะกร้าขนมจีนแบบนี้ดาวจะเก็บไว้ใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ทั้งใช้ในบ้านแล้วก็ใช้ในสวนผักของดาวด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะดาวก็จะนำไอเดียง่ายๆอีกหนึ่งอย่างในการนำตะกร้าขนมจีนแบบนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ตะกร้าขนมจีนมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็เก็บไว้ค่ะทำได้หลายคลิปเลยนะคะ อย่างที่เราเคยทำคลิปให้ดูกันไปเนี่ย ก็ตามไปดูกันได้เลยค่ะ กับการใช้ตะกร้าขนมจีนนะคะ วันนี้ก็อยากจะนำตะกร้าขนมจีนมาทำการเพาะชำต้นไม้ด้วยดินถุงแบบนี้นะคะ ดินถุงธรรมดาเลย ก็สามารถที่จะ เพาะต้นกล้าได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยค่ะ อันนี้เราก็จะเทดินถุงใส่ลงไปใน ภาชนะของเราแบบดินถุงก็จะเป็นแบบนี้นะ หลายๆยี่ห้อก็จะแบบว่าหลากหลายกันไป มีวัสดุนะ มีวัสดุอะไรที่แบบอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ เรามาเริ่มทำกันเลย อย่างถ้าตะกร้าขนมจีนเราเนี่ยมีรูขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็จะหา เป็นอะไรมาลองสักหน่อยนะ ตัดเลย อันนี้ก็ไม่ได้กะเกิดอะไรเลยนะคะ ตัดเลย แบบนี้ โอเค พอดีเลย พอได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ เราก็จะเอา ตะกร้าขนมจีนนี่แหละ ใช้ในการล่อนดินค่ะ ก็จะล่อนดินนะ ใส่ลงไปในตะกร้าลูกที่ เราต้องการจะเพาะชำต้นไม้นะคะ คือเราไม่เอาดินที่แบบว่ามีวัสดุอะไรแบบนี้นะคะ เราจะต้องการที่เป็นดินที่ มีความป่นนะคะ นี่ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ หลังจากที่ได้ดินเรียบร้อยทีนี้ ผักที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ เป็นคะน้าใบหยิกนะคะ แคลค่ะ ก็จะ นำตัวนี้นะคะมาปลูกค่ะ อัตรางอกดีมากๆเลยนะคะ ก็ โรยเมล็ดแบบนี้เลย ไม่ต้องคิดมาก โรยแบบนี้นะคะ หลังจากที่โรยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ เราก็จะนี่ค่ะ เอาตะกร้าขนมจีนนะคะ ร่อนดิน ปิดอีกทีหนึ่งแค่นี้ และที่สำคัญนะคะ ไม่ได้อยู่แค่นี้ค่ะ มันอยู่ที่ที่วางนะคะ เดี๋ยวมาหาที่วางกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็หาที่วางนะคะสำหรับที่วางก็หาที่แบบว่า อยู่ตามธรรมชาติเลยค่ะ ใต้ต้นพริกตรงนี้เลยนะคะ คือตรงนี้เนี่ยมันจะได้รับแสงแดดตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณบ่ายเลยนะคะ แต่ก็จะมีร่มเงาของพริก แล้วก็คะน้าแคลนะคะ ก็คือจะบังด้วยเราแล้วก็เวลารดน้ำเนี่ยก็คือรดน้ำเหมือนรดน้ำพริกรดน้ำเวลาเรารดน้ำพริกอะไรก็น้ำมันก็จะหยดใส่ที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวดาวจะให้ดูกระถางอื่นๆที่เราทำนะนี่ อันนี้ก็เป็นแคลเหมือนกันค่ะกำลังแบบว่าต้นกำลังสวยเลยนะคะนี่ อันนี้นะคะเป็นผักกาดขาวนี่ เห็นไหมได้รับแสงแดดนะคะ ต้นเขาจะไม่ยืดค่ะ แล้วก็ต้นจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ รากเนี่ยทะลุข้างล่างแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้า เราจะปลูกนะคะ เราก็ย้ายเขาลงแปลงค่ะ ให้ดู ที่อื่นๆนะ อันนี้ก็เป็นพริกที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ฝั่งนี้เป็นไดโนแคลนะคะ ยังไม่ขึ้น แต่ฝั่งนี้เป็นแคลค่ะ ก็คือขึ้นแล้ว แคลขึ้นง่ายเนาะ นี่ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ แล้วก็รากเขาเนี่ยลงข้างล่างแล้วนะคะนี่ ไม่อยากจะให้ดูนะกลัวรากขาด ก็คือรากเขาจะลงข้างล่างแล้วต้นจะมีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะ กับวิธีนี้นะคะ วิธีนี้นะคะ ต้นเขาจะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ เขาจะได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่นะคะ ต้นนี้ต้นจะแข็งแรงมากๆเลยค่ะ อัตรางอกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ เมล็ดพันธุ์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็วิธีนี้ก็คือเขาก็จะได้รับทั้งแสงแดดอะไรได้อย่างเต็มที่และนี่นะคะ ก็เป็นวิธีการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากๆเลยค่ะ กับการปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกพริกด้านบนนะคะ ข้างล่างเป็นคะน้าแคลค่ะ แล้วก็ เพาะชำเมล็ดต่างๆไว้แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ